จำท่ามาเมื่อกี้
เริ่มเลย
เมื่อกี้เธอขำ
ใช่ฉันขำเมื่อกี้เธอขำ
ใช่ฉันก็ขำแล้วเธอกำลังจะยิ้ม
ไม่ไม่ได้ยิ้ม
เธอส่ายหัว
ใช่ฉันส่ายหัว
เธอพยักหน้า
ใช่ฉันพยักหน้า
เธอก็พยักหน้าอีกแล้ว
ใช่ไม่ฉันไม่ได้พยักหน้า
เอาเมื่อกี้เธอพูดหลอกแหลก
อ่ะใช่ฉันพูดหลอกแหลกเธอยักคิ้วเมื่อกี้
ไม่ฉันไม่ได้ยักคิ้ว
ไม่ฉันฮะ
เธองงเออเธองงเห็นงงพูดได้เลย
เธองง
ใช่ฉันงง
เธอพยักหน้า
ใช่ฉันพยักหน้า
เธอเริ่มยิ้ม
ใช่ยิ้มตั้งนานแล้ว
แล้วแล้วเธอพูดงงๆเนี่ยเธอใส่หน้างงๆอีกแล้ว
ฉันไม่ได้พูดงงๆเธอ ไม่ไม่ได้งงกูปฏิเสธ
แล้วเธอขำ
ใช่ฉันขำ
เธอพยักหน้าอีกแล้ว
ใช่ฉันพยักหน้าเธอเอามือไว้ด้านหลัง
ใช่มือไปข้างหลัง
เธอมือไว้หน้าแล้ว
ฉันเอามือไปข้างหลัง
อ้าวเมื่อกี้อยู่ด้านหน้า
เธอแกล้งฉันไม่ต้องหันมาฟ้องครูก็บอกว่าเธอแกล้งฉันเออ
เธอขำ
เธอแกล้งฉัน
เธอชี้ฉัน
เธอแกล้งฉัน
เธอฉันแกล้งเธอ เธอขำอีกแล้ว
ใช่ฉันขำเธอเถียงฉัน
ไม่ฉันไม่ได้เถียงเธอ
เธอเถียงฉัน
เออฉันเถียงเธอก็ได้
อ่ะถูกต้อง
เออเธอพยักหน้าอีกแล้ว
ใช่พยักหน้าเธอเอามือไว้ด้านหลัง
เธอขำอีกแล้ว เธอใช่ไหมฉันมองข้างหน้า
เธอมือไว้ข้างหน้า
ไม่เออใช่ฉันมองข้างหน้า เธอขำ
เธอขำใช่ฉันขำ
ใช่ฉันขำ
เอ้าเธอนั่งทำไมอ่ะเธอนั่ง
ใช่ฉันนะอ่ะเธอชี้ฉันทำไม
ฮะ
เธอชี้ฉันทำไม
เธอทำให้ฉันงงเออ
อ๋อ
เธอออกทำไม
ฮะ ขอชัดๆชัดๆใช่ฉันอ๋อฮะอ๋อทำไม
เธอออกทำไม
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่กับปัจจุบันลองมีเมื่อกี้ดีแล้วนะความเป็นธรรมชาติคู่นี้ดีแต่มันลองมีสติมากขึ้นเหมือนเมื่อกี้มันเหมือนแบบการฟังกันมันน้อยอ่ะ แต่คราวนี้พอมันมีสติอ่ะมันการมีสติคือมีทั้งกับคู่เล่นแล้วก็มีทั้งกับตัวเองด้วยมันไม่ใช่ว่าปล่อยเบอร์ไปเรื่อยๆการแสดงมันเป็นส่วนผสมระหว่างการมีสติและการยอมปล่อยให้มันเป็นไปนึกออกปะหา balance ตรงนี้ให้เจอเมื่อกี้พวกเราสองคนปล่อยให้มันเป็นไปเกินสติไม่ค่อยมี <laughs> เราก็ดึงสติมันกลับมาหน่อยหันมาเห็นว่าอ๋อเรากำลังเธอพูดไม่รู้เรื่องเธอทำให้ฉันงงหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อ่ะ
อ่า
ต่อ
โอเค เธอทำหน้านิ่ง
ใช่ฉันทำหน้านิ่งเธอกระดิกขา
ใช่ฉันกระดิกขา
เธอพยักหน้า
ใช่ฉันพยักหน้า
เธอพยักหน้า
ใช่ฉันพยักหน้าเธอยิ้ม
ใช่ฉันยิ้ม
เธอนิ่งเกิน
เธอกระดิกขาอีกแล้วใช่ฉันนิ่งเกิน เธอก็เธอพริบตา
ใช่ฉันกระพริบตา
เธอพริบตาอีกแล้ว
ใช่ฉันกระพริบตา
อ่ะเธอเปลี่ยนขา
เปลี่ยนให้ ใช่ฉันเปลี่ยนขา
เธอกวนตีนเห็นไหมเธอกวนตีนฉัน
เธอคนตีฉัน
ใช่ฉันกวนตีนเธอ เธอเอามือไว้ข้างๆตัว
ใช่ฉันมือไปข้างตัว
อ่ะเธอมือไปด้านหลังแล้ว
ใช่ฉันมือไปข้างหลัง
อ่ะเธอมาข้างตัวอีกแล้ว
เธอกำลังจับผิดฉัน
ใช่ฉันก็ผีเธอ
อ่ะเธอเปลี่ยนขาอีกแล้ว
เออเมื่อยใช่ฉันเปลี่ยนขา
เอ่อ เธอกระดิกขา
อ่าดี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 เห็นความต่างเนาะเมื่อกี้ดีมากครับ